ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศบาลตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เทศบาลตำบลพบพระตั้งอยู่ในเขตอำเภอพบพระ เดิมได้รับการจัดตั้งเป็นสุขาภิบาลพบพระ กิ่งอำเภอพบพระ อำเภอแม่สอด เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในท้องที่บางส่วนของอำเภอพบพระ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ยกฐานะจากสุขาภิบาลพบพระ เป็นเทศบาลตำบลพบพระ เทศบาลตำบลพบพระมีพื้นที่ทั้งหมด หกจุดห้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่พันหกสิบสาม ไร่ โดยมีพื้นที่ราษฎรพักอาศัย แปดร้อยแปดสิบ ไร่ พื้นที่พาณิชยกรรม ยี่สิบสาม ไร่ พื้นที่เกษตรกรรม หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ พื้นที่ตั้งสถานศึกษาประมาณ แปดสิบ ไร่ และพื้นที่ป่าสาธารณะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ไร่ ประกอบด้วย หมู่ที่หนึ่ง บ้านพบพระเหนือ มีบ้านเรือนจำนวน แปดร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือน หมู่ที่สอง บ้านพบพระกลาง มีบ้านเรือนจำนวน ห้าร้อยสิบเก้า ครัวเรือน หมู่ที่สาม บ้านพบพระใต้ มีบ้านเรือนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครัวเรือน และหมู่ที่เจ็ด บ้านพบพระทรายงาม มีบ้านเรือนจำนวน สองร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลพบพระ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ค้าขาย ซึ่งบางครัวเรือนประกอบอาชีพปศุสัตว์ ส่วนใหญ่จะเลี้ยงไว้เพื่อใช้งานและบริโภค เช่น ไก่ สุกร และโคเนื้อ ปัจจุบันเทศบาลตำบลพบพระขับเคลื่อนภายใต้วิสัยทัศน์ พบพระเมืองใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลพบพระบริหารงานโดย นายนิกรจันตา นายกเทศมนตรีตำบลพบพระ นายบุญยวาสจันซิว รองนายกเทศมนตรีตำบลพบพระ นายพานุวัฒน์ประจวบดี รองนายกเทศมนตรีตำบลพบพระ นางสาวอนงทาลินสุ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลพบพระ นายประเสริฐจันมา เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลพบพระ และจ่าสิบตำรวจวิทย์หมื่นสา ที่ปรึกษาพิเศษนายกเทศมนตรีตำบลพบพระ โดยมีนายสมบุญละน้อย เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลพบพระ นายพุทธิมาใหม่วง รองประธานสภาเทศบาลตำบลพบพระ และนายชัยพิชิตทาลินสุ เลขานุการสภาเทศบาลตำบลพบพระ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลพบพระเขตที่หนึ่ง ประกอบด้วย นายสมศักดิ์จีคีรี นายนิพนธ์แพร่ภาษา นายสมบุญละน้อย นายชัยพิชิตทาลินสุ นายศรีพันธ์ใจวงศรี และนายจันสมแสนคำลือ และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพบพระ เขตที่สอง ประกอบด้วย นายแดงยาสกุล นายพงศกรพนาน นายทองอินมาตอง นายสวัสดิ์ทิโน นายพุทธิมาใหม่วง และนายลุธนากรอินกา หน่วยงานภายในเทศบาลตำบลพบพระ ประกอบด้วย สำนักปลัด โครงสร้างหน้าที่การปฏิบัติงาน ได้แก่ งานธุรการ งานการเจ้าหน้าที่ งานกิจการสภา งานบริหารทั่วไป งานรักษาความสงบ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว กองคลัง โครงสร้างหน้าที่การปฏิบัติงานได้แก่ งานพัสดุและทรัพย์สิน งานการเงินและบัญชี งานจัดเก็บและพัฒนารายได้ งานแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน งานธุรการ และงานบริหารการคลัง กองช่าง โครงสร้างหน้าที่การปฏิบัติงาน ได้แก่ งานวิศวกรรม งานสถาปัตยกรรม งานผังเมือง งานสาธารณะ งานธุรการ งานจัดสถานที่ และการไฟฟ้าสาธารณะ งานศูนย์เครื่องจักร และงานสาธารณูปโภค กองสวัสดิการสังคม โครงสร้างหน้าที่การปฏิบัติงาน ได้แก่ งานสังคมสงเคราะห์ งานพัฒนาชุมชน งานธุรการ และงานสวัสดิการเด็กและเยาวชน กองการศึกษา โครงสร้างหน้าที่การปฏิบัติงาน ได้แก่ งานการเจ้าหน้าที่ งานแผนและงบประมาณ งานการศึกษา การศึกษาปฐมวัย งานโรงเรียน งานเด็กและเยาวชน งานกีฬาและนันทนาการ งานส่งเสริมประเพณีและศิลปวัฒนธรรม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ โครงสร้างหน้าที่การปฏิบัติงานได้แก่ งานวิเคราะห์นโยบายและแผน งานจัดทำงบประมาณ งานบริการและเผยแพร่วิชาการ งานบริการข้อมูลข่าวสารท้องถิ่น งานธุรการ และงานนิติการ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โครงสร้างหน้าที่การปฏิบัติงาน ได้แก่ งานป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ โรคไม่ติดต่อ งานอนามัยและสิ่งแวดล้อม งานส่งเสริมสุขภาพ งานรักษาความสะอาด งานศูนย์บริการสาธารณะ งานกองทุนหลักประกันสุขภาพ งานสัตวแพทย์ งานธุรการ งานเผยแพร่และการฝึกอบรม และนี่เป็นโครงสร้างหน้าที่ทั้งหมดในหน่วยงานหน่วยงานเทศบาลตำบลพบพระของเราค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้ กราบขอบพระคุณยิ่ง ทั้งนี้หากมีสิ่งใดผิดพลาดในคลิปวิดีโอนี้ ผู้จัดทำต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
ประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย